สวัสดีทักทายยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ครับบ่าวโชคก็ได้ที่เพิ่มมาอีกจักหน่อยครับเนี่ย แต่เก่าหม่องนี้มันเป็นโขดหินครับ ตัดหญ้าก็ยากครับ บ่ได้หยังครับ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ ผมก็เลยมาปรับที่ใหม่ครับหม่องนี้ ก็ปลูกบักนาวได้ สี่ต้นนะครับ ครับปรับพื้นที่ไปเรื่อยครับพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่สวนครับ ครับบักพร้าวนี่ครับอายุปีครึ่งครับเนี่ย จะสองปีแล้วครับ พร้าวน้ำหอมครับปลูกไว้สองต้น ครับปลูกบ่ค่อยได้ดูแลหยังหรอกครับคือให้แต่น้ำ ปุ๋ยคอก ครับ มะพร้าวน้ำหอม ครับอินทผลัมก็มีได้ครับเนี่ยต้นหนึงครับเนี่ยใหญ่แล้ว อายุประมาณปีครึ่งครับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาเคลียร์พื้นที่ใหม่อยู่ครับ มองนี้มันเป็นป่าไผ่ครับ อย่างที่บ่าวโชคบอกครับตอนนี้คือ ผมจะเคลียร์ออกเบิดทุกก่อเลยครับ คือหมองนี้มันเป็นทางถนนครับเนี่ย สัญจรไปมามันกันนี่ครับมันปกคลุมนะครับมันอยู่ใกล้ กะเจ้าของที่เก่าเพิ่นปลูกไว้ครับบ่าวโชคมาซื้อต่อเพิ่น ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับคือ ตัดออกเลยพี่น้อง บ่าวโชคโละเบิดเลยครับเนี่ย ก็เฮ็ดเหลืออีกสองกอครับเนี่ย สองกอก็เบิดแล้ว นี่ครับ บ่าวโชคตัดเบิดเลยครับ ครับแม่นเบิดครับ ตัดออกหมดแล้ว โล่งเลยครับบัดนี้ ครับหม้องนี้ก็มีไผ่บงหวานครับ บ่าวโชคปลูกไว้เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ครับในอนาคตเนาะครับเนาะ ครับฟังปุ่นก็เป็นไผ่เลี้ยงสามฤดูครับ มีความคิดว่า อ่าจะขุดนะครับ ขุดเงาออกเบิดเลยครับหม้องนี้เคลียร์ออกให้เบิดครับให้มันเปลี่ยนนะครับ อ่าสิหาแนวมาปลูกใหม่ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไผ่ต้องการให้ไปอยู่หมองเดียวเลยครับหนึ่งไร่ แล้วก็ปลูกบ่ทันได้เตรียมครับบ่าวโชคจะขุดหมองนี้แหละครับ ขุดเงา ขุดเงาไปปลูกครับ หมองนี้ก็จะโล่งครับต่อไปก็หาติดตามต่อไปละครับสิเป็นแนวใดนะครับ ครับอันนี้คือบ่าวโชคทดลองครับ ทดลองเพราะว่าช่วงหน้าหนาวสิบ่มีคนปลูกไผ่ได้ครับ มันบ่ค่อยติดครับถ้าปลูกตอนหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าสารอาหารมันบ่ค่อยหลายครับ สารอาหารอยู่ในเหงามันจะบ่ค่อยหลาย นะครับ อันนี้ครับบ่าวโชคบ่มไว้นะครับนี่ ครับเดี๋ยวมึงอุณหภูมิก่อนครับ อุณหภูมิภายในโอ้บ่ฮอดสี่สิบหรอกครับประมาณสามสิบกว่า ครับโอเคอยู่พี่น้อง อ่านี่ครับ บ่าวโชคบ่มไว้ครับเนี่ย ถ้าเราบ่มไว้แบบนี้มันจะเกิดเร็วครับ จะรอดครับนี่ครับรอดแล้วครับ อันนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ครับอันนี้ก็กำลังจะแตกออกนะครับ คือถ้าเราบ่มมันก็มีเปอร์เซ็นต์กว่าครับ เวลาเราเอาไปปลูกมันจะรอดครับ อ่านี่ครับพี่น้องนี่ นะครับคือรอดแล้วครับแบบนี้ อ่าอันนี้ก็นี่ครับ เริ่มแท่ง แบบนี้นี่คือรอดครับ ครับก็เฮ็ดไปครับหาวิธีครับเพราะว่าอนาคต ปลูกเป็นไร่นี่บ่าวโชคว่า อ่าจะเฮ็ดต้นพันธุ์ขายพร้อมนะครับ ต้องการมีต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับก็เลยต้องหาวิธีครับ คือคล้ายๆครับจำลองจำลองลงบ่มไว้นะครับ บ่มให้มันเกิดรากก่อนเกิดรากแล้วก็ อ่าเกิดกิ่งเกิดใบออกมาก่อนสินะครับก่อนขาย ถ้าเราขุดเป็นเงาไปเลยบางเทื่อผู้เอาไปปลูกอะ อ่ารอดแน่บ่รอดแน่สินะครับ อ่าเลยเฮ็ดแบบนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้บ่าวโชคเอาไว้สิบกว่ามื้อได้ครับเนี่ย เอาไว้สิบกว่าวัน ครับตอนนี้ก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละครับ ครับนี่ก็แท่งแล้วครับ ถือว่าได้ผลครับ ตัวที่บ่าวโชคเอาลงแปลงเลยนี่บ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ครับ จักสิรอดบ่รอดครับ บ่าวโชคเลยคิดว่า ถ้าเฮาสิปลูกไผ่ช่วงหน้าหนาวๆนี่ครับเฮาก็ต้องมาเฮ็ดแบบนี้ครับ เฮ็ดแบบนี้ให้มันเกิดรากแล้วก็อ่าบ่มให้มันแตกยอดออกมาก่อนครับ เวลาเราเอาไปปลูกมันจะได้ ผ่านครับผม ครับนี่ที่บ่าวโชคช่ำไว้ครับนี่ คือช่ำไว้อุณหภูมิภายนอกครับ ก็ขุดเอาอยู่สวนนี่แหละครับนี่ครับมันบ่แตกต่างเลยพี่น้อง นะครับ ก็คือทดลองไปเรื่อยเลยครับพี่น้อง ทดลอง เฮาสิเฮ็ดแนวใดให้มัน เกิดเร็วๆนะครับออกรากเร็วๆเปอร์เซ็นต์รอดดีนะครับ ครับอันนี้คือบ่ได้ผลแล้วครับคือซ่าเอาไว้ข้างนอกนี่ซ่าครับหน้าหนาว อ่าเพราะว่าบ่แม่นยามบ่แม่นยามขุดเหงาครับ เขาจะขุดเหงาช่วงเดือนกุมภามีนาครับ ช่วงนั้นสารอาหารหลายขุดปุ๊บเอาไปปลูกนี่ครับเปอร์เซ็นต์ติดหลายครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องนี่แหละครับ ทดสอบ ครับบ่าวโชคอะรู้แล้วครับว่ามันบ่ได้ครับอยู่ข้างนอก เอาเข้าข้างในครับพี่น้อง เข้าโรงเรือนเลย ครับเรียนรู้ เรียนรู้หาวิธีนะครับครับทดลองครับพี่น้อง เพื่อให้ได้วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ